สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางหุ้น 3 รัฐนะคะ รัสเซียอังกฤษและก็เยอรมันนะ งวดประจำวันที่ 22 เมษายน 2564 แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนนะคะว่าผลออกอะไรบ้างของวันที่ 21 ที่ผ่านมา รัสเซียออก 16118 นะคะ 1 บน 1 ล่างเลย อันนี้ปิดลบนะคะ 1 บน 1 ล่าง ของพี่น้องให้ 1 ให้ 9 นะคะ 1 จับ 19 แต่ออก 18 เนาะน่าจะเป็น 19 เนาะไม่งั้นปังเลยนะคะ ทีนี้อังกฤษ ปิดที่ 52942 อันนี้ปิดบวกนะคะ 92 อยู่นี่ค่ะ ใครที่รูดนะคะ หรือจัดตามที่พี่น้องเจาะก็เข้า 2992 นะคะเยอรมัน 59746 นะคะ 59746 นี่เลยค่ะ 59746 นะคะ 97 ตรงๆนะสำหรับเยอรมันนะคะ ของเมื่อวานนี้เข้า 2 รัฐเนาะเข้า 2 รัฐเนาะของวันก่อนนะคะ วันที่ 20 เข้า 3 รัฐเลย แต่ว่าวันที่ 21 เข้าแค่ 2 รัฐ ก็ยังดีนะคะ ยังดีเนาะยังไงก็ไม่เสียเนาะไม่ขาดทุนนะคะทีนี้เราก็มาดูกันต่อเนาะของวันที่ 22 กันเลยนะคะ พี่น้องให้เด่นที่ 4 ค่ะ วิ่งรูดนะคะ ใครจะวิ่งใครจะรูดนะสำหรับจับคู่นะคะ 40 41 42 48 แล้วก็ 49 นะคะสำหรับเด่น 4 นะ เด่น 4 นะ ใครจะวิ่งใครจะรูดก็จัดได้เลยนะคะสำหรับ 3 รัฐของวันที่ 22 วันนี้ก็หวังว่าจะเป๊ะจะปังนะคะสำหรับ 3 รัฐ ขอให้มา 3 รัฐเหมือนเดิมนะคะ ขอให้กลับมา 3 รัฐเหมือนเดิม วันนี้ก็ที่กลุ่มก็เฮกันนะคะเฮสำหรับ หุ้นเช้านะคะ ก็มีเข้าหลายหุ้นอยู่นะคะ แล้วก็มาปังสุดก็ หุ้นเย็นนะคะ ไทยเย็นค่ะ พี่น้องลงให้ในกลุ่มนะคะ ไป ฟันธงให้ในกลุ่มเลยอัดกันเน้นๆเลยค่ะ เฮกันทั้งกลุ่มไลน์แต่ว่าพี่น้องก็ปักหมุดให้อยู่นะคะสำหรับหุ้นเมื่อหุ้นไทยนะคะสำหรับหุ้น ไทยเรานะ พี่น้องก็ปักหมุดให้อยู่นะคะ ที่ใต้คลิปนะคะ ไม่รู้ว่าสมาชิกที่ทาง YouTube ได้เห็นไหมได้ดูไหม พี่น้องก็เคยบอกอยู่นะคะ บางทีก็สังเกตด้วยนะคะ ที่ปักหมุดบางทีพี่น้องไปปักหมุดให้นะคะ ไทยเย็นให้อัดเน้นๆเลยค่ะ ผลออก 2108 ใช่ไหมคะ ก็ ที่ไลน์กลุ่มก็เฮกันยกกลุ่มเลยนะคะสำหรับหุ้น3รัฐพี่น้องก็ขอหวังว่าจะเป๊ะจะปัง นะส่วนดาวโจนส์นะคะ ก็เจอกันเวลาเดิมนะ ไม่เกิน4 ทุ่มเวลาไทยนะคะ เดี๋ยวพี่น้องลงให้นะ ลง3รัฐเสร็จก็ รอคำนวณดาวโจนส์แล้วก็ลงให้นะเมื่อวานนี้ปังสุดๆเลยนะคะสำหรับดาวโจนส์ใครที่ตามทั้งดาว VIP แล้วก็ดาวปกติ 3 ตัวแตกทั้ง 2 ดาว แล้วก็ 2 ตัวเด้งบนล่างทั้ง 2 ดาวเลยนะคะ ลองดูคลิปย้อนหลังได้นะ วันนี้พี่น้องก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม และก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ พี่น้องจะได้มีกำลังใจใน ที่จะทำคลิปใหม่ๆ ต่อๆไปนะคะคำนวณตัวเลขให้เป๊ะให้ปังนะ สมาชิกจะได้เฮๆปังๆกันนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ